ก็ต้องการให้รักษาลูกอะค่ะเนี่ยค่ะเด็กตัวร้อนจีไข้ขึ้นติดโควิดค่ะหมอแต่ว่าไม่รักษาต้องรอให้รักษาทุกคนก่อน้วทุกคนนักกี่คนไม่รู้ว่าจะต้องรอยังไงแต่คุณหมอไม่รักษาค่ะแต่คุณหมอไม่รักษาค่ะแให้คุณหมอรักษาันิดแบบเแป๊บคือแป๊บนาแล้วแป๊บนาแล้วคือไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรมากกว่านี้จะรักษาไหมล่ะคะคุณหมอตอบมาเลยเหมือนเมื่อกี้ค่ะเหมือนที่พูดเลยค่ะว่าไม่รักษาพูดอะไรค่ะคุณหมอพูดได้เลย ว่าไม่รักษาเด็กที่ติดโควิดค่ะอ่าคุณหมอพูดได้เลยเหมือนเหมือนที่คุณหมอพูดนะคะว่าไม่รักษาเด็กที่ติดโควิดนะคะคือเขาเด็กมากอ่ะขวบครึ่งอ่ะจะให้มันเป็นอะไรไปมากกว่านี้ก่อนเหรออ่าคุณหมอพูดเลยค่ะว่าจะไม่รักษาอ้าไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าคุณหมอไม่พูดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าคือลูกสภาพอย่างนี้ก็คือไม่ไหวก็ไม่โอเคเหมือนกันลองเป็นลูกคุณหมอลองเป็นลูกคุณหมอดูดิแต่ละขาไหมก็ไม่ต้องรักษาเอาไหมล่ะนี่เช็ดตัวตลอดเวลาเลยนะเอาไหมผมเช็ดตัวตลอดเวลาเลยแต่ว่าเด็กอ่ะมันตัวร้อนมันไม่ลงอ่ะให้ผมทํายังไงผมบอกขอคิวเด็กก่อนได้ไหมผมขอคิวเด็กก่อนได้ไหมเด็กตัวร้อนอันนี้นะคะอยู่โรงพยาบาลโนบรัสนะคะขอให้รักษาก่อนแต่คือคุณหมอไม่รักษาให้นะคะ ทำเป็นไม่สนใจค่ะตอนนี้ขอแม่ก็ไม่รู้ไปเลยค่ะรักษาได้เลยไม่ได้ว่าอะไรนี่พูดกับคุณหมอก็ต้องออกไปก่อนได้ไหมครับต้อแม่ก็งั้นเดี๋ยวมาลองน่าก่อนย่